สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ Burger Bone Channel นะครับผม มาวันนี้เราอยู่ในเกม Avatar Star นะครับผม เป็นเกมใหม่ ที่เพิ่ง Close Open Beta นะครับผม ผมเลยเอามาลองเล่นดู น่าจะน่าดุน่าดู มา เริ่มเล่นกันเลย คุณเปลื้มครับ กดยังครับ มา กดพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม กดเข้าแล้วนะครับ คุณเข้ายังครับ ผมเข้าแล้วครับ ผมชิงธงครับ ครับ คุณไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ พวกเรา เล่นคนละข้างเนี่ยแหละ สนุกแล้ว อ๋อ ข้างนี้ผมเล่นไปแล้วอะครับ มันเหลือคนนะ คนมันออกมาครับ มันเลยให้ผมเข้ามา น่าจะใช่นะครับ เพราะว่ามันเหลือ ไม่รู้สิครับ เดี๋ยวรอเวล5พวกเราค่อยมาเอ้ย หนี เออใช่ครับ ตอนนี้ผมเจอมันแล้วสังหารแล้วด้วย โอ้สไปเดอร์แมนครับ พี่สไปเดอร์แมนอย่ารีบสิครับ ผมมีอุลตร้าแมนคอสมอสนะครับผม ผมสามารถแปลงร่างได้นะครับ ผมอ่ะ ตายแล้วครับ ก็ผมซื้อไอ้นี่มานะครับ ผมเอาที่แปลงร่างของคอสมอสเข้ามานะครับ ผมเริ่มไปนานแล้วครับ ใช่ครับ ผมตอนเย็นแล้ว เหรอครับ ผมชื่อคนครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเรื่องก่อน ไอ้นี่อย่าพังนะ อย่าพัง เออ ตาย โอ้โห ไอ้กุมารทอง เดี๋ยว เจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ก็ใช่เลยนะมันเป็นกุมารทองมาฆ่าผมเนี่ย เดี๋ยวมันเจอผมครับ เฮ้ย หัวเหลือง ไปไหน ผมสังหาร2ครับ อย่ามาแหย่มนะแจ๊ ผมผ่านภารกิจครับ ผ่านภารกิจชื่ออย่ามาแหย่มครับ คิว นะครับ ผมยังชักธงอะไร ชักว่าวเลยครับ ทุย ไม่ใช่ ใช่ครับ มันไม่ใช่นะครับบอกตรง อุ้ยตก อุ้ยธงดอกสุดท้ายครับธงดอกสุดท้ายครับ ผมเป็นนักแคสเกมที่ไม่ค่อยเก่งครับผมเพิ่งเริ่มทำเองครับ ผมเพิ่งเริ่มทำเจ้าอะไรกันมากครับผม เอาผมสีแดงแล้วอ๋อผมชักธงมา โอ้โหไอ้เกียน โดนปืนไอ้นี่ยิงครับปืนกีตาร์ครับ มันโหดมากครับ เท่าที่ผมได้ไปสำรวจมามันโหดมากครับ ผมขอชักธงแป๊บนึง อุ้ย เอาเยอะนะพอเอาดีนะ ชักธงเรียบร้อยนะครับผม มึงอย่าเอาธงกูคืนธงกู มันดูดธงผมไปแล้วว่า โอ้โห กุมารทองอีกแล้วเหรอ ไอ้กุมารทองมึงตายกู ไอ้นี่ก็อะไรอะไรนักหนา ผมลืมใส่ skill มาเนี่ยสิครับมันโหดร้ายมาก ซื้อ skill มาแล้วลืมใส่กำเบย โอ้โหมันชักธงเสร็จแล้วอะโอ้ต้องมาชักธงลง โหดใช่ไหมล่ะครับ โหด ไอ้กุมารทองจะเอาไงกูเนี่ย ไม่ยุ่งกับมึงนะไอ้กุมาร กุมารเซียว กุมารซัมเดอร์ครับ ผมล้างแค้นไม่ได้ผมโดนปืนกีตาร์ยิงอีกแล้ว โอ้ยอะไรกันนักหนา ก็มันโดนยิงนะครับมันจะให้ทำยังไงได้โอ้ยไอเมสาวไอเมสาวไอเมสาวอย่ามาแหยมไอโอ้โหไอนกพิราบสัตว์ตายอีกแล้ว อะไรอยู่แหว ตายเรื่อยเลยเนี่ย โหผมตายหมดเลยเนี่ยผมไม่ไหวแล้วนะ ผมขึ้นแล้วผมลงไม่ได้นะผมไม่มีบันไดครับ ใช่ครับผมไม่มีบันได ผมโดดลงมาไม่ไหวครับมันแบบ ตายนะสิครับทุย โอ้ตอนนี้ผมโดนกุมารทองส้มยิงครับ ไอ้กุมารไอ้พวกกุมารทอง ใช่เลยครับ มันใช่กุมารมันจะเป็นอะไรนะครับทุยเอาอย่างเงี้ย ผมไม่ให้ชักธงลงง่ายๆหรอกครับ ไปชักธงขึ้นสิครับโอ้โห พวกมันฉลาดกันมั่งไหมเนี่ย ตอนนี้เวลา6 โมงแล้วนะครับ เอ้ย1 ทุ่มพูดผิด ใช่ครับพวกเราจะไม่นอนนะ เราเล่นนะผมนอนที่ ไอ winner ครับ win แล้ว win แล้วครับผม win ไปดูที่ Attack on Titan ที่ผมเล่นเนี่ยครับ คนไทยไม่ได้บินได้ครับคนญี่ปุ่นบินได้แล้วครับ ใช่ครับผมไป cast มาครับผม ใช่ครับ ทุย โอ้ภารกิจสำเร็จไปภารกิจเดียว โอ้ไม่ใช่ชักว่าวเนี่ย ครับรับภารกิจแป๊บนึง โอ้นี่ผมอุตส่าห์ใช้ปืนใหม่ยังไม่สู้มันไม่ได้เลย ผมไม่ชอบชักธงครับมันผมไม่ค่อยเก่ง ผมใส่ skill ก่อนเดี๋ยวครั้งนี้ไม่ลืมแล้วโอ้โห กำแล้วสิ เงือบเลยสินะ ทุย การซื้อสำเร็จนะ โอ้ปืนต้องมีเลเวล5ก่อน ถึงจะอัปเกรดได้นะครับผม อดอัพเลย ฝังอัญมณีเสร็จเรียบร้อยฮะ ผมไปเล่นต่อ เฮ้ยผม มาผมรอแล้วมาเข้ามาครับ นี่ก็แคสไปประมาณ8 นาทีแล้วนะครับเนี่ย มากดเลยครับ มาผมอยู่ที่นะครับ รอแป๊บ มาใหม่ครับคุณเล่นยังครับ มา เตรียมกดครับเตรียมกด เตรียมกดสิครับ มาครับสุ่มแน่นอนนะครับมาเลย มา1 2 3กด ผมเริ่มแล้ว อ้าวงั้นก็เริ่มด้วยกันเลยครับ ชัวร์ คุณผมยึดป้อมครับ เออเยี่ยมครับอยู่ ไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่ข้างเดียวนะ คุณลองส่งข้อความดิ ผมอยู่ที่สองครับเอ้ยผมอยู่ที่สามครับ โหไอโป ไอโป มันเขียนว่าคนโปครับ เนี่ยบนเนี่ยไอ้สัส <laughs> โดนระเบิด ไปยึดป้อม ยึด ไม่มีครูแล้วครับผมยิงแม่งหมดแล้ว กูไม่รอมึงแล้ว นั่นแหละสังหารแล้วไปครับต่อ เมื่อกี้ลืมกดครับลืมโทษ อุ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วผมเนี่ยแหละจะตาย อู้ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะโดนทิวอีกแล้วโอ้โห ผมตายได้ตายดีจริงๆครับ บอกตรงเลย ผมนี่ชอบตายได้ตายดี เฮ้ยเอาลูกระเบิดสองลูกไปกิน โอ้โหว่าทีมเราแพ้แน่ๆครับ ทีมเราไม่เคยยึดเลยครับ แพ้แน่ๆ sniper อยู่ข้างบนนู้นนี่ครับคุณมองไม่เห็น sniper มันเป็นไอ้นี่ครับ ระวังเหี้ย อุ้ยคุณ thank you มากมันเดินมาหาผมผมยิงแม่งไง แหละ เนียนชัดๆว่าผมเดาคุณเราเอามากกว่านะครับ แหละ อุ้ยอะไรนักหนาเนี้ย โดนมั่งเลยครับโดนคุณ ผม มึงอะไม่ดี หรือไม่จริง ใช่ครับคำหยาบนี้คือ เฮ้ยพลังของเพิ่มเติมในความร้อน เย็ดโยตาย ใช่ครับโดนตุ๋ยตูดครับแพ้ จบแล้วครับ เอาชิชแพ้เบย โอ้เดี๋ยวผม skill ต่อไปมันจะได้อีกเวลอะไรครับ เวล5ไม่ใช่เหรอครับ ผมเวล4แล้วครับตอนนี้บอกแล้วเวล4ได้0 skill ครับผมจะไปซื้อปืนได้กี่เวลไหนวะเนี่ย ผมอยากรู้ ทุย โอ้ baby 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 ผมจะเพิ่มความแข็งแรงดีกว่านะครับ ทุย คุณมาจานอะไรนี่โมโม่อะไรแถวนี้ครับผมรำคาญจุงเบยนะบองทอง ทุยมันยังไม่เลิกใช่ไหม ยังไม่เลิกใช่ไหม เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน นะล็อกแล้วล็อกไวเลอร์เหรอครับ ผมฝั่งอัญมณีไปได้2อันแล้วครับตรง โอ้พลังโจมตีตอนนี้ผมเพิ่มเยอะแล้วครับผม reset skill ดีกว่า เสียแค่200เอง ผมเอาเวลแรกกับ ไม่ตรง ถ้าผมไม่รักอะครับผมจะเป็น มากลับมาเดี๋ยวเริ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอแล้วรอรอรออ้าวเข้าแล้วมา โหตัวผมนี่เท่นะครับโหเป็นมาริโอมาเลอร์นะครับโอ้โห ชักธงอีกแล้วล่ะ ไม่ชอบเลยครับผมไม่ชอบชักธงนะครับมันทะลึ่งครับทุยไม่เกี่ยวเลย โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่ชอบผมไม่อยากชักธงอ่ะ ผม มันช้า ไม่ใช่เลยหรอก แต่ยิงแค่100ตัวก็จบแล้วเร็วจะตาย skill โอ้โห skill 5กระทืบโหดไป กระทืบแบบ ข้างเราก็กระโดดได้อ่ะข้างเราปิวเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ผมกำลังเล่นอยู่นะครับผม คุณอยู่ไหนไม่รู้ครับ แต่ผมเล่นแล้วอะครับผม ผมเล่นอย่างเมามันด้วย เฮ้ย ไม่เมา แต่มัน เมาไม่ได้ โดนแล้ว มึงโดนแล้ว มึงโดนแล้ว โดนแล้ว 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 นั่นแหละตาย ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ตัว ไอ้นี่ตัว ไอ้นี่ ไอ้นี่ตัว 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 ตัว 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 อู้ตาย โอ้โห วันพีช 11วันพีช 11มันยิงผมอะครับ โอ้โห หลัง หลัง โอ้โห นาซึกะ โอ้โห เพื่อนผมหายไปกิ๊กเลย ผมจะคิวใครยากจริงๆ บอกโตมันคิวจุงเบย มันคิวยากจุงเบยนะบอกตรง อันนี้ผมไม่คิวเลยครับ มันโดนแย่งคิวครับ โอ้โห ได้แต่ช่วยครับตอนนี้ อุ้ย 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 จะตาย จะตาย เฮ้ย อย่ามาสิ อย่ามาหยามกันเลยนะ เดี๋ยวชักธงขึ้นครับ รอแป๊บหนึ่ง น้ำมันรีบอล มั่วอีกแล้ว อร่อยจุงเบยนะบ้องตรง บ้องตรง ว่ามันอร่อยได้เลิศ ถ้าเธอคิดกินถึงเช้า มันคงอร่อยมากๆเลยใช่ไหมเธอ อย่ามาหยามนะแจ๊ผม อู้ตาย โหดู โอ้โห มาริโอยิงผมอะ เมาเลอร์ด้วยอะ มาริโอมันโหดจุงเบยอะครับผมตรง ผมอยากรู้อะ ผมอยากรู้ มีปัญหาไหมครับ โอ้โห เจอฮารุฮิ โอ้โห ชิบหาย ไอเยดโด เจอฮารุฮิ ฮารุฮิฮิอะครับ รู้จักปะครับ รายการหนึ่งอะครับ ฮารุฮิ ไม่ใช่ครับ มันคือฮารุฮิครับ ไม่ใช่ฮารุฮิอย่างเดียวครับ โอ้โห โดนมาริโออีกแล้ว อะไรนักหนากับมาริโอวะเนี่ย กูกระโดด ว่าแบบมันบองตรง แล้วมันก็บองตรง ใช่ครับ แล้วมึงจะหยุดได้ยังครับ ไอ้นินจา ไอ้นินจาเกียน นั่นแหละ สังหารนะปองตรง ก่อนจะโดนคิวผมสังหารมันแล้วครับ โหชักธงขึ้นก่อน โอ้ยผมยึดธงกลับก่อน ตอนนี้ธงกำลังเงิบ ธงกำลังเซียวๆอยู่ ถ้วยก็ดี ชักธงสำเร็จ อุ้ยตาย อาลีลามันเค เปิ้มทำไหมเนี่ย ตอนเริ่มยังไงอะ เอาคลิปมาให้หน่อยดิ ขอคลิปหน่อยดิ มาครับ ต่อครับ โอ้โห ต่อยเลยครับ คราวนี้มันจะตายแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ข้างๆ ตายเบย โอ้ย เดี๋ยวผมจะอัดแค่ 30 นาทีครับผม ครึ่งชั่วโมงก็พอได้แล้ว เยอะไปวันนี้ผมไม่ไหวจริงๆครับ โอ้จะมาเป็น part ครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไปครับ จบเกมนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว see you next today เจอปืนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย